กิจกรรมที่ 12.4 การละลายได้ในน้ำของแอลกอฮอล์บางชนิด
สมาชิกภายในกลุ่มมีดังนี้ 1. นายพีรพล คำชุม เลขที่ 2 2. นายนพคุณ ทองใบ เลขที่ 8 3. นางสาวนภัสกมล บุญสะอาด เลขที่ 14 4. นางสาวอัจฉริยา พรหมมา เลขที่ 20 5. นางสาวพัชรพร อยู่เสลียง เลขที่ 26 6. นางสาวกองการเกต ไกรศรีการ เลขที่ 32 7. นางสาวนันทสร สินธุชัย เลขที่ 39 8. นางสาวสุพรรษา สุวรรณพิษ เลขที่ 44 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/5
จุดประสงค์การทดลอง 1. ทดลองหาการละลายได้ในน้ำของแอลกอฮอล์บางชนิด 2. อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนของคาร์บอนกับการละลายได้ในน้ำของแอลกอฮอล์ วัสดุและอุปกรณ์ 1. หลอดทดลองขนาดเล็ก 3 หลอด 2. หลอดหยด 4 อัน 3. บีกเกอร์ขนาด 50 ml 4 ใบ สารเคมี 1. โพรเพน 1 ml 2. บิวเทน 1 ml 3. เพนเทน 1 ml 4. น้ำกลั่น 3 ml
วิธีการทดลองนะคะ 1. หยดน้ำกลั่นลงในหลอดทดลองขนาดเล็ก หลอดละ 20 หยดจำนวน 3 หลอด 2. หยดโพรเพนลงในน้ำกลั่นทีละหยด เขย่าและสังเกตการละลายจนเริ่มไม่เห็นการละลาย ในน้ำของแอลกอฮอล์ ซึ่งจะทำให้มีลักษณะคล้ายหยดน้ำมันลอยอยู่บนผิวน้ำ ถ้าเกิน 20 หยดแล้วไม่เห็นการแยกชั้นให้บันทึกผลเป็นละลายน้ำได้ดี 3. หยดบิวเทนลงในน้ำกลั่นทีละหยด เขย่าและสังเกตการละลาย 4. หยดโพรเพนลงในน้ำกลั่นทีละหยด เขย่าและสังเกตการละลายค่ะ ผลการทดลองนะคะ โพรเพนละลายน้ำได้ดี บิวเทนจำนวน 8 หยด โพรเพนจำนวน 7 หยดค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ แอลกอฮอล์ที่มีจำนวนอะตอมคาร์บอนเพิ่มขึ้นละลายน้ำได้น้อยลงค่ะ
คุณครูประจำรายวิชา คุณครูเฉลี่ย หาญเชิงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน นายศุภโชค เข่งแก้ว